เดี๋ยวนี้มือถือแม่งโคตรแพงเลย50,000กว่าบาท อยากรู้ไหมว่า 3 รุ่นตัวท็อปเรือธงเนี่ย ตัด AI เป็นยังไงบ้าง วันนี้แม่งฮาแน่นอนมาดู ตัวแรกเลย Samsung S24 Ultra นี่ถ่ายรูปไปแล้ว S24 Ultra นะ นี่รูปนี้เลย เดี๋ยวจะตัดแบตเตอรี่ออกว่าหน้าตาเป็นไง ตัวที่ 2 Honor Magic V3 ตัวนี้เช่นเดียวกัน ถ่ายรูปไปแล้ว ตัวที่ 3 16 Pro Max โกงไม่โกง เดี๋ยวดูกันว่าออกมาเป็นยังไง มาดู ตัวแรกเลย S24 Ultra นี่จะเอาแบตเตอรี่ออก ดูดิ ค้าง กดลบ generate รอดูเลย เป็นไง <laughs> Honor Magic V3 ต่อไปเลย มา สอนไปด้วยเลยนะ ตัดรูปอย่างนี้ กด edit ตรงนี้นี่ AI Eraser กดเลย แล้วก็วงเลย วง วิ่งวิ่งนี่ประมวลผล มาดูหน้าตาจะคมเหมือนเดิมเปล่า เฮ้ย พอได้ว่ะอ่ะ ต่อไป 16 Pro Max นะ ตัวท็อป ดูเป็นยังไง รอดไม่รอดหน้าตาหวก ดูนะแปว ผมสรุปนะ เมื่อกี้กดรีใหม่อีกทีนะ นี่ S24 Ultra ดูเดมีหนวดด้วย หน้าอย่างคม V shape ถืออะไรก็ไม่รู้ นี่ Honor Magic V3 เฮ้ย นี่พอได้อยู่ หน้าสั้นๆ ใช้ได้ นี่ใครที่เราหลงรัก Apple เป็นไง หน้ายูไปเลย โอ้ย ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างกับ AI ทั้ง 3 ตัวนี้ บอกหน่อยชอบว่าชอบกดใจกดติดตามไป